สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ ดู เรามีมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ วันนี้เราไปเก็บมาจากต้นนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เราจะใช้ลูกอย่างนี้นะคะ ออกสีม่วงอมดำนะคะ เนี่ยเขาสุกเต็มที่แล้วนะคะ บางลูกก็เนี่ยค่ะ แห้งคาต้นเลยนะคะ ไม่มีใครไปเก็บนะคะ เนี่ย อันนี้เอาได้นะคะ ถ้าลูกประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไม่เอานะคะ ก็จะเป็นยางนะคะ เนี่ย จะเอาก็เอาประมาณนี้นะคะ เนี่ย จะเป็นดำอมม่วงนะคะ อย่างนี้เต็มที่แล้วนะคะ ไม่มียางก็มีน้อยมาก ล้างก็หายแล้วนะคะ อันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาล้างเราก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ แล้วก็ล้างแช่ไว้นะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ สัก 2-3 น้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าวิธีทำวันนี้เราทำกันยังไงนะคะ มาดูวิธีทำนะคะ ก็จะมีเขียงนะคะ 2 อันนะคะ เขียง แล้วก็มีถุงนะคะ ถ้าใครมีเขียงอันเดียวนะคะ เราก็ใช้เป็นสากก็ได้นะคะ หรือมาขวดก็ได้นะคะ ไว้บี้นะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันเลย ใส่พอประมาณนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ได้ทำเยอะนะคะ เราทำพอประมาณของเรานะคะ เพราะเราเก็บมาได้แค่นี้นะคะ แล้วก็บี้เลยนะคะ เนี่ย นะคะ บี้ให้พอแตกๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปต้มอีกนะคะ นะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ใส่หม้อเลย ไม่ยากเลยค่ะ ทำอย่างนี้นะคะ จนหมดเลยนะคะ ทำอย่างนี้จนหมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ เราต้องมีน้ำตาลด้วยนะคะ ใช้น้ำตาลทรายนะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อนะคะ เราก็เติมน้ำเลยนะคะ ปิดฝานะคะ รอเดือดนะคะ เดือดแล้วนะคะ มาดูกัน หอมมากเลยค่ะ ดูสี นี่นะคะ สี ขนาดไม่ได้เยอะนะคะ เนี่ยลูก เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ หวานมากหวานน้อยนะคะ แล้วแต่นะคะ รอให้น้ำตาลละลายนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะ มากรองกันเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ร้อนๆเลยค่ะ